วันนี้จะพานั่งรถชมเส้นทางจากสุรินทร์ไปสังขะนะฮะ ก่อนหน้านี้เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทาง2เลนนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้มีการ พัฒนาปรับปรุงมาบางช่วงก็จะเป็นถนน4เลนแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็น4เลนอยู่นะครับ ปั๊มน้ำมันปตท.ใครที่ อยากจะไปชม ดอกซากุระบานสวยงามนะฮะเนี่ยไปที่ปั๊มปตท.เนี่ยปั๊มนี้เลย วันนี้วันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะฮะ เป็นช่วงวันหยุดด้วยนะวันนี้นะฮะเนื่องในช่วงเทศกาลตรุษจีน ประจำปี 2564 นะครับ เราจะมุ่งหน้า จากตัวเมืองสุรินทร์ไปที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยวันนี้ให้ดูเส้นทาง ที่มีการ ปรับปรุงมีการก่อสร้างขยายเป็น4เลนนะฮะ จากตัวเมืองสุรินทร์ออกมา แต่ว่า ในบางช่วงโดยเฉพาะจากอำเภอลำดวนไปที่ สังขะเนี่ย ก็ยังคงเป็นถนนแบบ2เลนอยู่นะครับ ซึ่งก็ทาง กระทรวงคมนาคมก็มีแผน โครงการที่จะมีการขยาย นะเส้นทางนี้นะตลอดเส้นทางเนี่ยให้เป็นถนน4เลนทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถ ใช้รถใช้ถนนเดินทางเส้นทางนี้ได้ รวดเร็ว ปลอดภัย แล้วก็มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ประมาณ 5 โมงเช้านะครับแดด ค่อนข้าง แรงเหมือนกันนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้วันสองวันที่ผ่านมาสุรินทร์ฝนตกนะครับ เนี่ยฝนตก ก็เลยดูบรรยากาศโดยทั่วไปเนี่ยมันค่อนข้างจะชื้นๆนะฮะชุ่มฉ่ำอยู่เหมือนกัน นะสักพักหนึ่งเนี่ย ต้นไม้ต้นหญ้าก็น่าจะเขียวขจีขึ้นหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้ว ถนนสวยงามครับเส้นทางสุรินทร์สังขะ อาจจะมีบางช่วงนะฮะ ที่ถนนนั้นอาจจะ ชำรุดนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อมีรอยป่าอยู่เหมือนกันนะ ก็ต้องระมัดระวังครับการใช้รถใช้ถนนทุกเส้นทางของการเดินทาง มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะก็ขอให้ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ในช่วงระยะนี้ก็ยังคงเป็นถนน4 เลนอยู่นะครับมีเกาะกลางถนน นะมีระบบไฟ แสงสว่างที่สร้างความปลอดภัย ให้กับผู้ที่เดินทาง ถนนเส้นทางนี้ด้วยนะครับ ในช่วงกลางคืนก็ไม่มืดครับ กล้องผมจะเอียงๆนิดนึง <laughs> อาจจะปรับ balance มุมภาพไม่ได้ฮะ อาจจะดูเอียงๆนะครับ นี่นะพอมาถึง จุดนี้ก็ จะเป็นแบบ2 เลนแล้วนะ นี่นะครับถนนก็จะแคบลง เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเส้นทางนี้ในบางช่วงที่ ยังไม่ได้มีการก่อสร้างขยายเป็น4 เลน แม้แต่ ไหลทางนะครับก็ยังแคบอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า ยิ่งถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยมืดก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ นะครับ เส้นทางนี้จะมืดมากเหมือนกันเคยมาตอนกลางคืนเหมือนกัน ตลอด เส้นทางนะฮะก็จะมีบ้านเรือนของ พี่น้องประชาชนนะครับบางจุดก็มีการ ปลูกพืชนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการปลูกพืชหลังนา ตรงนี้เป็นศูนย์เน็ตนะครับศูนย์เน็ตหรือว่า ศูนย์ ในการฝึกอบรมนะฮะนี่ มูลนิธิพัฒนาอีสานนะอยู่ที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตพื้นที่ของอำเภอลำดวนนะฮะนี่เป็นพื้นที่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านสำโรงนะฮะเนี่ย รู้สึกว่ากล้องจะเอียงๆนะ <laughs> เรา balance ยังไม่ได้นะอาจจะภาพเอียงๆนิดนึง นี่นะฮะมีป้ายบอกเขต ก่อสร้างด้วยนะฮะนี่ก็คงจะเป็นแผนการดำเนินการก่อสร้างถนนเส้นทางนี้ที่จะขยายให้ได้4 เลนนะครับนี่ ก็คงจะดำเนินการในปีนี้ นะครับ ต่อไปท่านที่เดินทางเส้นทางนี้ก็จะมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดปัญหาเรื่องของ การเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ นี่นะฮะนี่เริ่มมีการขุดมีการขยาย ถนนนะก่อสร้างเป็น4 เลนแล้วนะครับในช่วงนี้ นี่นะครับ ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับเพราะว่าการที่จะก่อสร้างถนนเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งเนี่ย ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าจะได้ทีเดียวทั้งหมดเลยนี่ก็ยากเหมือนกันในแต่ละปีก็ต้องมีการตั้งงบประมาณ นะฮะในการที่จะดำเนินการก่อสร้างขยายถนน ในแต่ละเส้นทาง นะนี่ ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายเป็น4 เลนแล้วล่ะนะครับ เส้นทางที่จะเข้าสู่ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ นี่ก็จะเห็น เครื่องจักรนะฮะรถที่มา ทำการก่อสร้างทำถนนเส้นทางนี้ กำลังเร่งดำเนินการตามแผนการก่อสร้างขยายเส้นทาง นะครับใน ช่วงจาก เส้นทางที่จะเข้าสู่ตัวอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ก็ เสี่ยงเหมือนกันนะการใช้เส้นทางนี้ ต้องระมัดระวังกันครับเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น จากการใช้รถใช้ถนนครับ โอ้ยังอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอยู่นะครับ ยังไม่ถึงอำเภอลำดวน นะเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะเส้นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ยังไม่เข้าเขตอำเภอลำดวนนะฮะยังอยู่ในเขตของอำเภอเมืองสุรินทร์อยู่ นะครับเส้นทางจากตัวเมืองสุรินทร์ ไปที่ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ช่วงนี้ก็ขยาย ช่องทางจราจรเป็น4เลนแล้วนะครับ นั่นละช่วงแต่ละปีก็จะมีการก่อสร้างถนน แล้วเสร็จเป็นช่วงๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นถนน4เลน ก็ทำให้การขับขี่รถนั้น สะดวกนะฮะแล้วก็สามารถทำเวลาได้ครับขับขี่ได้ความรวดเร็วขึ้นแล้วก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่ ใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้อง ปฏิบัติตามกฎจราจรนะฮะ การขับขี่รถที่ต้องไม่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะ มีน้ำใจให้กับผู้ร่วมเดินทางด้วยนะเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ บนถนนทุกๆเส้นทางครับ ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมการไลฟ์สดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ นี่แยกอำเภอลำดวนนี่ สี่แยกอำเภอลำดวน